สนับสนุนโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีตอนเช้ากับฮาโกดาเตะนะครับโอไฮโอฮาโกดาเตะนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดเช้าๆนะครับซึ่งเป็นจุดหนึ่งที่เรียกได้ว่าถ้าคุณผู้ชมมาแล้ว มาที่ญี่ปุ่นมาที่ฮอกไกโดแล้วไม่มาที่นี่อาจจะเรียกได้ว่ามาไม่ถึงนะครับที่นี่มีหลากหลายอย่างที่น่าสนใจใครที่บอกว่าตลาดซึกิจิที่โตเกียวที่กำลังอยู่ในช่วงเวลากำลังจะปิดลงเนี่ยเป็นอะไรที่มีปลาที่สดอาหารทะเลที่สดที่สุดอาจจะแพ้ที่ฮอกไกโดที่นี่นะครับที่นี่ยังมี ผลิตภัณฑ์จากอาหารทะเลจำหน่ายแล้วก็ขายอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ หลักๆแล้วปูก็สดที่สุดก็คงจะเป็นที่นี่มีทั้งหมด4ชนิดนะครับก็จะเป็นปูขน ปูอลาสก้าแล้วก็จะมีปูราชินีแล้วก็ปูอีกอันหนึ่งชื่อญี่ปุ่นจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของปูเดี๋ยวนี้เราจะมีโอกาสเข้าไปดูในตลาดเพื่อให้ได้เห็นนะครับว่าเขามีการ ทำปูสดๆแล้วก็ใส่ถุงให้เรากลับไปกินที่บ้านยังไงนะครับนอกเหนือจากปูแล้วที่นี่เด่นที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของ ไข่ปลาแซลมอนนะครับแล้วก็จะมีตัวไข่หอยเม่นมีขายอยู่จำนวนมากเลยนะครับในบริเวณนี้ ปูพวกนี้ก็ยังคงอยู่ใน แม่ เขาบอกว่ายังไม่อยากให้ถ่ายช่วงเช้านะครับเดี๋ยวเลยไปหน่อยนะครับนอกเหนือจากปูที่มีอยู่ตรงนี้แล้ว เจ๋งๆเลย ที่อยากจะให้เห็นกันก็คือ หมึกฮะหมึก เจ๋งที่สุดที่นี่ก็คือหมึกกระดองแบบนี้นะครับ มีโอกาสได้ชิมแบบสดๆแล้วถือว่าสุดยอดเขามีการโชว์ให้เรากินแบบ สดๆด้วยนะครับก็คือหั่นเสร็จปุ๊บ ให้กินเลยแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันดูจะโหดร้ายเกินไปหรือเปล่า อันนี้เป็นเพียงด้านนอกเท่านั้นนะครับ และที่เห็นนี่ครับ ปลาที่มีอยู่ซีกเดียว ปลาหิมะนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในตลาดกันครับ คุณผู้ชมครับตลาดเช้าของฮาโกดาเตะนั้นเป็นตลาดที่มีชื่อเสียงและก็มีสินค้าทางการเกษตรให้เลือกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลผักผลไม้รวมไปถึงเสื้อผ้าและก็ข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของชาวเมืองนะครับ ส่วนสินค้าที่มีชื่อเสียงมากๆของฮาโกดาเตะแน่นอนนะครับก็คืออาหารทะเลโดยเฉพาะอย่างยิ่งปูขนปูราชินีปูทานากะหรือว่าปูอลาสก้านั่นเองนะครับ รวมไปถึงปลาหมึกซึ่งที่นี่ถือได้ว่าเป็นแหล่งจับปลาหมึกที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในญี่ปุ่นเลยนะครับ พอเริ่มสายขึ้นนะครับผู้คนก็ค่อยๆมากขึ้นตามลำดับนะครับแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มออกมาเรียกลูกค้าตามบริเวณหน้าร้านอยู่มากมายนะครับแล้วก็มีคุณลุงคุณป้ารวมถึงลูกค้าหลายๆคนก็เริ่มที่จะมาหาของอยู่ในบริเวณนี้แล้วนะครับ ผมว่าเราเห็นพวกร้านอาหารที่ น่ารับประทานมากๆนะครับแต่ว่าเรายังคงไม่ทานกันในตอนนี้นะครับเพราะว่า ต้องเข้าไปด้านในสุดก่อนนะครับโอ้โหร้านอาหาร รวมไปถึง ร้านขายพวกนี้มีเยอะแยะมากมายนะครับ ไซส์ใหญ่ๆไซส์เป้งๆแซลมอนเนื้อสีแดงๆแบบนี้ ว้าว ได้ feeling ดีนะครับ ได้บรรยากาศดีด้วยเดินมาต่อข้างในนะครับ ผมมาถึงจุดที่เป็นบริเวณที่เป็นของแห้งแล้วก็ได้เจอกับนี่ฮะคุณผู้ชมจุดเด่นของที่นี่ก็คือปลาหมึก ซึ่งปลาหมึกทำแบบช้าๆคงไม่ไหวต้องมีการโชว์ด้วยเครื่องไม้เครื่องมือด้วยพ่อค้ากำลังขายอย่างเต็มที่เลยนะฮะ พวกนี้เขาบอกว่าหลายคนมาจากเมืองจีนนะครับแล้วคนที่มาจากเมืองจีนโดยเฉพาะที่อยู่ด้านบนสุดของจีนเนี่ยใกล้กับฮอกไกโดนิดเดียวหลายๆคนเวลามานะครับเขาก็จะนั่งเรือมาซื้อทีวีมาซื้ออาหารซื้ออะไรกลับไปที่นั่งเรือเพราะว่าหนึ่งมันไม่แพง แล้วก็สองนะครับ นั่งเรือมาที่เนี่ยไม่มีการกำหนดเรื่องของน้ำหนักในการบรรทุก ซึ่งก็ทำให้พวกเขาเนี่ยมาเที่ยวที่นี่อยู่ เยอะแยะมากมาย วุ่นวายอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อครับ คุณผู้ชมครับปลาหมึกที่เห็นนี้ตัวละ 1,000 เยนนะครับสามารถที่จะสั่งสดๆแล้วก็รับประทานได้ทันทีนะครับอาจจะดูโหดร้ายไปบ้างแต่มันก็เป็นวัฒนธรรมการรับประทานอาหารของคนที่นี่ครับ วิธีการขายในแต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันนะครับการที่เรียกร้องความสนใจได้มากที่สุดก็คงจะเป็นทำให้ยอดขายเขาได้เพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างเจ้าปูตัวนี้เขาก็ ปล่อยให้นอนหงายหลังนะครับถ้าทางมันคงจะพลิกตัวไม่ได้มันกำลังพลิกได้แล้ว ตัวนั้นก็หล่นมาแล้วนะครับ หน้าตามันเหมือนกับพวกเอเลี่ยนผมว่า ในการออกแบบเอเลี่ยนหนึ่งตัวเนี่ยเขาคงจะจำลองปากมาจากตัวมันนั่นเองนะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมจะต้องบอกเขานะครับว่ามันลุกขึ้นมาแล้วいくらですか
300円。
300
うん。あ、いいですよ。はい、ありがとうございます。あ、はい。
はい。หอยสังนะครับตัวละ โอ้ โอ้ นี่ดูไอก่อน ซัมเบียคือ300 เยนเขาตกประมาณ90 บาท โออิชิเดส はい。すみません。
はい。
刺身ですか？はい。はい。これ。パナバです。パナバ。นี่ก็คือ ปูอลาสก้านะครับ หรือว่าที่ญี่ปุ่นเขาเรียกว่าทานาบะนะครับ จุดเด่นก็คือตัว โอ้ หอยสังเต็มปากเลยนะครับ ไซส์มันจะไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่าก้ามมันจะใหญ่ ซึ่งมันจะแตกต่างจากปูขน ปูราชินีนะครับ ถ้ามาที่นี่เนี่ยลองทำใจดีๆนะครับแล้วก็ถามเขาว่า ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม ผมถามมาหลายร้านนะครับเจอพี่คนนี้หน้าโหดหน่อยแต่เขาบอกว่าโอเคใช้ได้ อันนี้ก็ตัวคุณสมัยสดับ ไอ้ ก็ถือว่าซื้อประสบการณ์นะครับ นี่ก็ตก โอเค ทางนู้นครับ
いいよ。うん、大丈夫。オッケーオッケー。
เหมือนเอเลี่ยนไหมฮะ ผมว่าปูแบบนี้ปูม้าปูทะเลบ้านเราอร่อยกว่านะครับแต่ว่า ไทยขวไทยขวไทยไทยไทย
ไทย
ไทย
โอ้ สวัสดีครับ
ยายสวัสดีครับ ก็ใจดีสู้เสือนะครับอยากได้ภาพแบบนี้ก็คุยกับเขาหน่อย คุยญี่ปุ่นที่สองสามคำก็ขอเขาจับได้แล้ว อาริกาโตโกซามาชิตะ
うん、はい、オッケー。はい。
เดี๋ยวเราไปดูหอยเม่นนะครับเขามีให้กินสดๆไม่รู้ว่า เท่าไหร่ มาถึงที่นี่ก็ต้องทานของสดนะครับซึ่งไม่ใช่ อีไก่โอเนชิมัส อีไก่ อีไก่ สั่งหอยเม่นนะครับแล้วก็หอยเชลล์ ระหว่างรอ หอยเชลล์บาร์บีคิวนะครับ เราก็ทานไข่หอยเม่นสดก่อนนะครับ นั่นแน่อยากกินนะดิ มาคุณแม่นะครับสำรวมสำรวมสำรวมจริงๆมาคนเดียวเนี่ยแอบคุยกันแล้ว ปิดท้ายแล้วครับวันนี้ ด้วย ของหวานเป็นผลไม้ เมืองไทยเรามีรายการครัวอินดี้นะครับ แต่ว่าสำหรับผมเป็นครัวเฮฟวี่ มีเท่าไหร่ก็ กินเท่านั้น และนี่คือบรรยากาศยามเช้าจาก ตลาดฮาโกดาเตะนะครับ ในฮอกไกโด ล่ำลาตลาดกันไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ
สนับสนุนการเดินทางโดย Golden Discovery Express